สตีพ่อครับชื่อเขาไม่เชย
อ่ะชื่ออะไรคะ
เชอรี่
เฮ้ย มายืนทำไม
โอ้เชอรี่
ผมว่าว่าไปยืนเมื่อกี้
ชื่อเชยไอ้เชอรี่เฮ้ยเดี๋ยว
เอางี้ เดี๋ยวหาว่าตลกใจไม่ปั้มครับ
เออ
สีงอกลุงน้องเฮียต้อง
อ่ะ อ่ะ
โอ้โหแจก โอ้
มึงถามมึงพร้อมใช่ไหม
ฮะ
มึงถามพวกกูว่าพร้อมหรือเปล่า
วันเด็กวันเด็ก
โอ้โหแจก
พอไหมลูก
โอ้
ไม่ลุงอะพอแจกพวกหนูไหมลูก ให้แล้วลุงกูจะแดกอะไรลุงเอ้ย
โอ้ยแหมคนเราใจป้ามมันเด็กมันเด็ก
อ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูวันเด็ก
อ่า
เรามาดูกันนะฮะ
อ่าทำอะไรทำ
ให้นับนับหนึ่งถึงสิบได้ไหม เดี๋ยวลองนับหนึ่ง
หนึ่ง
เอาวิญญาณมาโลกก็ชูจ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 ู นานๆหน่อย
หนึ่ง
สอง
ผมใช้ไม้ลอยดีกว่าครับไม้ลอย นับ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
หกเจ็ด
คราวนี้ห้าห้ามพูดให้พูดคำว่าตลาดตำลุ
ตลาดตำลุ
พอห้าแล้วหก
หก เจ็ดแปด
เก้า
สิบอย่าพูดให้พูดคำว่าตลาดตำลุ
ตลาดตำลุ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ตลาดตำลุ
เข้าใจแล้ว
อ๋อกติกา
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบห้ามพูดให้พูดคำว่า
ตลาดตำรวจ
โอเค
ไอ้กูว่าเปลี่ยนเป็นแบงค์ย่อยยี่สิบดีไหม
มึงเนี่ยโอ้โหน้ำใจให้เด็กขนาดนานทีนึง
โอ้
เออ
เบาหวิวสู้กันนะลูกเบาหวิว
ใครเบาหวิว
นี่เบาหวิวมึง
มึงกับน้องเขาเนี่ยอนาคตข้างหน้าเป็นได้สองอย่าง
โอ้โหเป็นตำรวจทหาร